สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประภัยพิมพ์สุมงคล รหัสนักศึกษา หนึ่งห้าสี่ศูนย์สองศูนย์สองเจ็ดหนึ่งแปด ค่ะ วันนี้มาพูดถึงเรื่อง attitude นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น ห้า หัวข้อใหญ่ ๆ นะคะ ก็คือ ความหมาย ลักษณะของทัศนคติ บทบาท องค์ประกอบ แล้วก็กลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ ความหมายของ attitude นะคะ คือการโน้มเอียงความรู้สึกนึกคิด ที่ตอบสนองต่อวัตถุส่วนหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นลักษณะของทัศนคตินะคะ หนึ่งคือเกิดจากการเรียนรู้ สอง ไม่ใช่พฤติกรรมที่เกิดจากการกระทำ สาม มีต่อวัตถุส่วนหนึ่งไม่สามารถเกิดเอง ต้องเกิดต่อวัตถุส่วนหนึ่ง สี่ เป็นสิ่งที่มีทิศทางและระดับความเข้ม ห้า เป็นสิ่งที่มีโครงสร้างรวมกัน หก ทัศนคติเปลี่ยนแปลงได้ ต่อไปเป็นบทบาทนะคะ คือการแสดงธาตุนิยม ด้านการรวมความรู้ ด้านการปกป้องตัวเองโดยการรักษาภาพลักษณ์ แล้วก็ด้านการปรับตัวค่ะ ต่อไปเป็นองค์ประกอบนะคะ คือส่วนความรู้เป็นส่วนของข้อมูลเท็จจริง ส่วนความรู้อธิบายได้ดีด้วยหลักการเรียนรู้ ส่วนพฤติกรรม คือส่วนที่โน้มเอียงตอบสนองความต้องการในทิศทางที่แน่นอน ต่อไปเป็นกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนความเชื่อมุ่งเปลี่ยนแปลงในลักษณะต่างๆ เปลี่ยนความเชื่อตามผลิตภัณฑ์คู่แข่ง เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนคุณลักษณะใหม่ เปลี่ยนน้ำหนักความสำคัญ เปลี่ยนความเชื่อโดยรวม ค่ะ นี่คือบทสรุปของหัวข้อ attitude นะคะ ค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ